สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายทานแห่งศรัทธานะครับ และในวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาที่วัดบางกะจะนะครับ ก็ที่วัดนี้เนี่ย มีโบสถ์นะครับเก่าแก่ อยู่ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในโบสถ์กันดีกว่า เขาบอกให้มาไหว้พระศิลาขาวนะครับ ผมยังไม่เคยมาที่นี่นะเดี๋ยวลองขอลองเข้าไปดูข้างในก่อน แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ด้านในนะครับ ด้านในของโบสถ์เอ้ยไม่ใช่ด้านในโบสถ์ภาย บริเวณโบสถ์นะครับ ดูจาก ด้านข้างนะครับ โบสถ์จะเป็นทรงเรือสำเภานะครับ แล้วด้านข้างก็จะมีเหมือนกับประดับเป็นแบบเหมือนกับ เทพนิยายนะครับ มีสิงห์มีม้ามีอะไรด้วยนะครับ อยู่ตรงนี้นะ มีสิงห์มีม้ามีกิเลนนะครับ อ่า มี กิเลนใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่กิเลนหงส์ผมพูดผิดนะ นี่ครับม้ากับสิงห์แล้วก็มีหงส์นะครับ อยู่ตรงนี้ แต่ผมเห็นด้านหลังนะเดี๋ยวผมไปดูด้านหลังพาไปดูด้านหลังก่อนดีกว่า ก่อนที่เราจะเข้าไปด้านในโบสถ์นะครับ ก็ส่วน ถ้าให้เดานะครับ ตอนนี้ผมยังไม่รู้ประวัตินะ โบสถ์น่าจะแบบเป็นสมัยอยุธยาน่าจะเก่าแก่มากนะ อ๋อ นี่ครับมีทางด้านนี้ด้วย มาดูทางด้านนี้กันก่อนดีกว่า นี่ครับนี่น่าจะเป็นผนังโบสถ์เก่านะ แล้วก็ มีพระอยู่นะครับ อยุธยานะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นจะมีพระนอนด้วยนะ ก็ พระปางสมาธิเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะอยู่รอบๆโบสถ์เนาะแล้วก็จะมีพระนอนนะครับ นี่นะ เดี๋ยวถ้าผมเจอประวัติของที่วัดเดี๋ยว เดี๋ยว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 จะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะแต่ตอนนี้พาทุกคนดูรอบๆไปก่อน ก็ผสมเก่าใหม่เนาะ ที่นี่ ผสมทั้งแบบโบราณทั้งแบบปัจจุบันนะ เอ่อถ้าให้เดากำแพงนี้น่าจะเป็นกำแพง โบสถ์หลังเก่าแต่ไม่น่าจะเกี่ยวกับโบสถ์ตรงนี้นะครับ ไม่น่าจะเกี่ยวกับโบสถ์หลังใหม่ตรงนี้นะน่าจะเป็น เอ่อคุมมาถึงตรงนี้นะ เนี่ยครับมีโบสถ์อยู่ตรงนี้ ดูแล้วโบสถ์นี้น่าจะเก่ากว่านะ ขอลองดูหน่อย แสดงว่าที่นี่ไม่ได้รับผลกระเทือนจากตอนแผ่นดินไหวเท่าไหร่นะครับ แต่เขาบอกว่า ข้างในจะมีพระศิลาขาวนะครับ ที่ ศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็คนมาขอพรกัน เยอะแยะมากมายนะครับ แต่ไม่ได้อยู่ที่โบสถ์นี้นะ เจดีย์สูงมากนะครับ ว้าว โอเค เดี๋ยวผมพาทุกคนเข้าไปดูข้างในโบสถ์กันดีกว่า <laughs> ก็ อันนี้อยู่ตรงอำเภอบางกะจะนะครับ ถ้าวัดนี้เนี่ย ถ้ามองจากอีกวัดหนึ่งก็คือวัดพนัญเชิงนะ ตรงท่าน้ำวัดพนัญเชิง ก็จะเห็นนะครับ เห็นวัดนี้ด้วย ก็อยู่ตรงข้ามกันเลยนะครับ ตรงข้ามตรงท่าน้ำนะ ก็ถ้ามาเนี่ยก็ผ่านทางวัดพนัญเชิงมา หน่อยนึงนะครับ เอ่อ ไม่หน่อยอ่ะ สักพักหนึ่งเลย เอ่อ แถวแถววัดกะซ้ายอะไรอย่างเงี้ย ทางไปวัดกะซ้ายครับ ประมาณนั้น ผมก็เพิ่งเคยมาที่นี่นะ ทั้งที่ก็ผ่านมาหลายๆที่แล้ว แต่ ไม่เคยมาจริงๆ เห็นพอดีเห็นป้ายไง ก็เลยลองมาดูนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปในโบสถ์กันดีกว่า ก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นในคลิปนะครับ ก็ด้านในนะครับก็จะเป็นพระพุทธเสวตมงคลนะครับ ก็วัดบางกะจะเวียงเหล็กกรุงเก่าอยุธยานะครับ นี่คือชื่อของทางวัดนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะมีพระพุทธเจ้าน้อยนะครับ พระพุทธเจ้าน้อยนะครับ แล้วก็ดอกบัวเจ็ดดอกนะครับ ก็เปรียบเสมือนเดินเจ็ดเก้านะครับ ไปถึง แม่นะครับ นี่นะ ก็ด้านในโบสถ์ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ที่สำคัญเลยก็คือ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านนอกโบสถ์นะครับ นี่นะ อ๋อด้านหน้านะครับ ปกติเราจะเห็นเป็น ท้าวจตุโลกบาลนะครับ อย่างเช่น ท้าวเวสสุวรรณนะครับ แต่ว่าด้านหน้าของโบสถ์สองข้างนะครับ นี้จะเป็นพระศิลาขาวที่เหมือนกับที่ นครปฐมนะ อ่าผมว่าเหมือนนะคล้ายๆอ่ะเป็นพระเหมือนแบบพระสมัยสุโขทัยอะไรอย่างเงี้ย นะแล้วท้าวท้าวจตุโลกถ้าพูดถึงท้าวจตุโลกบาลนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ เพราะว่าที่นี่มีท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นะครับ ครบทั้งสี่องค์เลยนะ นี่อยู่ทางด้านนู้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันดีกว่า ด้านนี้จะเป็นทางด้านเข้าวัดนะครับ นี่เราเข้าวัดมาทางนี้นะครับ จริงๆเข้ามาแล้วจะเจอโบสถ์อย่างนี้เลยนะ เนี่ยครับทางเข้า แล้วก็ เราก็จะเจอกับท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นะครับ อยู่ทางด้านนี้นะครับ นี่นะครับ ครบทั้งสี่องค์เลยนะ อ๋อนี่อย่างที่ผมบอกก็คือว่าถ้าเรามานะครับ เรามาถ้าไปทางด้านท่าน้ำทางฝั่งนู้นนะครับ เราก็จะเห็นทางว่านวัดพนัญเชิงนะครับ สวยนะครับ สวยงามมาก เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆดีกว่า อ่า แล้วตอนนี้ผมก็อยู่ตรงท่าน้ำนะครับ ก็ นี่นะครับ ด้านหลังของผมนะครับ ก็ที่เห็นก็จะเป็นวัดพนัญเชิงนะ ซึ่งผมก็ไม่เคยเดินไปตรงมุมนี้ของวัดพนัญเชิงมาก่อน ตรงนี้ก็จะมีเด็กๆเล่นน้ำนะครับ ก็จะมีเสียง เด็ก <laughs> กรีดกรายกันอยู่นิดหน่อย ก็ตรงนี้รู้สึกว่าเขาจะมีเรือเที่ยว เรือนำเที่ยวนะครับ ก็ เอ่อเป็นเรือโดยสารนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ ผมเห็นเต็มไปหมดเลย ก็ มีเหมือนกับเอ่อ ป้อมนะครับ ป้อมเก่านะ ผมไม่แน่ใจว่าป้อมฝั่งนู้นนี่คืออะไร แต่ว่า เอ่อ ป้อมเป็นป้อมโบราณเลย นะครับ ด้านหลังผมนี่ โอเค ก็ทั้งหมดนะครับของวัดก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครนะครับมีข้อมูลอะไรนะครับ ที่อยากจะเพิ่มเติมนะครับ ก็พิมพ์ลงมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมากๆนะครับ สาธุ